ว้าว ตะแลนตะแลนตะแลนคุณ user 7299ใช่นะ โอเคนะ หนาวในค่ะ หนาวสั่นสะบั้นหันแหลกเลยพักหนึ่ง ก็ร้อนค่ะ เฮ็ดจังได มันจึงไม่สะบัดร้อนสะบัดหนาว นี่ เป็นไปได้ไหมว่า ถ้าไปหาเขาเขาบอกว่า ไวยทอง ไวยเงิน ไวยทองไวยเพชร ไวยเพชร นา เป็นไปได้ไหม ถ้าหากว่าโบราณโบราณเขาบอกว่า เลือด จะไป ลมจะมา พอเลือดมันไป เลือดก็คือทุกเดือนเมื่อเขื่อนพังนั่นนะครับ นะเพศแม่บอกว่า หมดประจำปี หมดประจำเดือน นั่นแหละฮะมันอยู่ในช่วงร่างกายปรับตัวครับท่าน นะถือว่าเป็นปกติตรงนั้น ทางโบราณโบราณเขาให้กินแต่นะ รู้สึกจะเป็นพวกกล้วยหัวปลี นะครับ มันจะใช้บำรุง ร่างกายบำรุงภายในนะครับนั่นแปลว่า โบราณโบราณ กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยครับ เนาะ นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะ แต่สำหรับลุงไม่กินไม่ทาไม่ฉีดโอเคนะเพราะว่าลุงใช้พลังงานบริสุทธิ์ล้วนๆอย่างเดียว ที่จะช่วยให้เพราะฉะนั้น กรณีที่บอกว่าหนาวใน เพิ่มความร้อนเข้ามาไม่ใช่เอาไฟไปจุดนะไม่เอานะ งับอากาศปื๊ดเข้าไป กลั้นนานๆเพื่อให้อากาศมันแตกตัว พอแตกตัวก็จะให้ความร้อน แล้วความร้อนภายในร่างกายจะเกิดขึ้นครับท่าน นะทาง WHO องค์การอนามัยโลกเขาบอกว่ามันเป็น internal energy สำหรับลุง internal pure energy ตัวนี้ครับพลังภายในมันจะร้อนสร้างภูมิต้านทานมาเสร็จสับ เพราะฉะนั้นอาการที่หนาวนอกหนาวในไอ้ตรงนี้จะถูกปรับ นะโดยวิธีที่ลุงให้ไป นะเพราะฉะนั้นคุณ user 7299 ลองทำตามคำบอก แล้วจะรู้ว่าเฮ้ย มันมีงี้ด้วยเหรือเอาก็ยุคมันเป็นอย่างนั้นครับนะนี่คือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ 21 นะจ๊ะนะจ๊ะเพศแม่ทั้งหลายทั้งปวงถ้าหากว่าเจอคำว่าวัยทอง วัยทองมันเกินวัยท้อง โอเคนะแล้วจะได้รับประโยชน์ร่วมกันจากลุงงอกและคณะทำงานจบข่าวครับท่าน